หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ นั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกัน วันนี้เรามารักษาใจกันดีไหมคะ ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้ได้ เอ๊ะ จำได้ไหมคะว่าเมื่อวานนี้เราเพิ่งได้ไพ่ใบนี้กันนะคะ และวันนี้เราได้ไพ่ใบนี้ซ้ำอีกหนึ่งวัน แต่เป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆค่ะ เพราะว่าอะไร สิ่งหนึ่งที่ฉันอยากจะย้ำเตือนกับทุกๆคนนะคะว่ากำลังใจของทุกๆคนเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราดีเสมอ ถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีเราอาจจะมืดมน บางครั้งบางทีอาจจะมองไปไม่เห็นทางใด แต่เรื่องของกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งค่ะ ที่จะทำให้เรานั้นผ่านอุปสรรคต่างๆในชีวิตของเราได้ และไพ่ใบนี้กลับมายืนยันอีกครั้งค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้ไพ่ใบนี้กัน ความรัก จะนำพาทุกอย่าง ให้เรานั้นผ่านพ้นกับวิกฤตต่างๆไปได้ค่ะ วันนี้คุณจะได้รับข่าวดี วันนี้คุณจะได้รับเรื่องราวดีๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ อยากจะขอบอกกับทุกคนเลยนะคะว่ายินดีจากหัวใจ เพราะถ้าหากว่าใครยึดมั่นในความดี ใครเชื่อมั่นในพลังของความรัก ความรักไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนรักอย่างเดียวนะคะ แต่ไม่ว่าคุณรักอะไรก็แล้วแต่ รักในงานที่คุณทำ รักในอาชีพที่คุณเป็น รักในสิ่งที่คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ ความรักนี้จะเป็นพลังให้ทุกอย่าง ได้ขับเคลื่อนไปในทางที่ถูกต้อง และความรักนี้แหละค่ะ ที่จะทำให้ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเปลี่ยนไป วันนี้คุณรักตัวเองแล้วหรือยังคะ ถ้าเรารักตัวเองแล้ว แบ่งปันความรักของเรา แบ่งปันความปรารถนาดีของเรา ผ่านการกระทำของเรา ผ่านอาชีพของเรา ผ่านเรื่องราวที่เรานั้นได้แบ่งปันกับผู้คน เมื่อเรารู้จักให้ เราจะเรียนรู้การเป็นผู้รับได้โดยอัตโนมัติค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ วันนี้ชีวิตของทุกคนนั้นจะเป็นวันที่เราเต็มอิ่มไปด้วยความรัก ยิ่งให้ยิ่งได้รับค่ะ ที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดหัวใจคอมเมนต์ แล้วแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ